รอบนี้แปวดูดดีพี่น้อง ท่อส่งควันนี่ดูดควันออกดี รอบก่อนผมเอาแบบเฮ็ดแบบนี้เลย คือเอาท่อในสวมเข้าไปในฮู ท่อส่งไปในฮูแบบนี้ ถ้าไปฮูส่งควันมันเล็ก แปวมันน้อยเนาะพี่น้อง มันก็เลยส่งควันบ่ดีแล้วไฟติดบ่ค่อยดีครับ ไฟติดติดเตายากเนาะ รอบนี้เฮ็ดใหญ่กว่าเก่าครับ เฮ็ดใหญ่กว่าปล่องแปวข้างนี้ตรงนี้ ให้มันครอบอยู่นอกแปวเลย นอกปล่องควันออกเลย มันส่งควันขึ้นได้สูงได้ดีครับ มันท่อใหญ่กว่าเนาะ มันบ่ได้ไปปิดทางลม คันเอาเฮ็ดแบบนี้นี่ มันสิไปปิดทางลมด้านใน ในท่อตรงแปวหลักพี่น้อง นี่แปวรอง อันนี้แปวหลักเนาะ ทำให้ส่งควันออกได้หน่อย แล้วก็ไฟติดในเตายากครับ ทำให้ไฟดับในเตาไวนั่นแหละ สาเหตุที่เตาที่แล้วบ่ติดนะ ที่ก็จะได้เฮ็ดใหม่นี่ นี่ครับ ถ้าแบบนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ พยายามทำปล่องควันให้มันใหญ่กว่ารูส่ง รูแปว เพื่อมันจะได้ส่งควันดูดควันได้ดีครับ จะทำให้เตาติดไฟได้ดีนะพี่น้องนะ เพราะนี่ผมเพิ่งค้นพบคือกันละ <laughs> เพิ่งจะค้นพบวันนี้นี่แหละ เนี่ย บ้า ลองเฮ็ดใหญ่กว่าฮูเบิ่งกันหน้า มันจั่งใดคือบ่จะขึ้นแต่ควันว่าซั่นดอก จัดไปครับ ขึ้นดีคักบาดนี่ เอ้ย ใหญ่คัก ติดแท้ๆ แต่ไหม้มันเบิดได้จากก้อนมอดนั่นล่ะ